เทคนิคการฉีดปุ๋ยน้ำของ Join&Coin นะฮะเราจะฉีดปุ๋ยน้ำได้ด้วยวิธีการไหนได้บ้าง คือจริงๆกับปุ๋ยน้ำที่เป็นของ Join&Coin นะครับเขาจะผลิตขึ้นมาเพื่อฉีดพ่นให้ทางใบ เพราะมันมีโมเลกุลที่เล็กนะครับไม่มีประจุไฟฟ้า ก็เลยทำให้ดูดซึมเข้าสู่ฝักใบได้ดี มันก็จะแยกเป็น 3 ส่วนนะฮะอันที่ 1 คือปุ๋ยสำหรับบำรุงต้นทำให้ต้นเติบโตไวก็คือพวก 301 ที่เป็นปุ๋ยน้ำธาตุอาหารนะฮะ plus 1 อันนี้เป็นกรดอะมิโน ส่วนที่ 2 คือบำรุงดอกผลก็จะเป็น F plus กับ plus 2 และส่วนที่ 3 คือตัวเสริม ตัวเสริมก็คือฮิว1ฮิว2ฮิว1สำหรับไม้ล้มลุกฮิว2สำหรับไม้ยืนต้น มันก็จะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเก่งขึ้น ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในตัวต้นไม้ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแอคมี่แอคมี่จะเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในลำต้นของต้นไม้ อันนี้คือ 3 องค์ประกอบหลักๆ ในวงของปุ๋ยของ Join&Coin ที่เป็นปุ๋ยน้ำถามว่าต้องใช้หมดทุกตัวไหมแล้วแต่เพื่อนๆอันนี้ผมเคยอัดคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับว่าเราใช้ตัวเดียวตัวใดตัวหนึ่ง หรือต้องใช้หมดเลย แล้วแต่สำหรับตัวผมเองนะ ผมใช้หมดเลย เพราะผมรู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันบำรุงต้นไม้ในแง่มุมที่แตกต่างกันไป อันนี้ผมได้เคยทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะฮะเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูได้ แล้ววิธีการฉีดพ่นล่ะ ฉีดพ่นระยะความถี่ขนาดไหน อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นไม้ล้มลุกเนี่ยความถี่ที่ต่ำที่สุดนั่นคือ 5 วันต่อ 1 ครั้ง อาจจะเป็น 5 วันจะเป็น 7 วันจะเป็น 14 วัน แล้วแต่เลย แต่ถ้าเกิดเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุสั้นแบบปลูกแล้วต้องทำเวลา 1 เดือนเก็บเกี่ยวผลผลิต 3 เดือนเก็บเกี่ยวผลผลิตแบบนี้ ผมแนะนำว่าควรฉีดพ่นทุกๆ 5 วัน เพราะต้นไม้วัยนี้ ต้นไม้พันธุ์นี้ ต้นไม้ชนิดนี้ มันกินปุ๋ยเก่งมาก เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาเติบโตไวเห็นผลชัดเจน ควรที่จะฉีดพ่นปุ๋ยน้ำทุกๆ 5 วัน หรืออย่างช้าเลยคือ 7 วันต่อ 1 ครั้ง ถ้า 14 วันอาจจะช้าไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ยืนต้น สามารถที่จะยืดให้เป็น 7 วันครั้งได้นะฮะอาจจะเป็น 14 วันครั้งหรือเดือนละครั้งได้ ถ้าเป็นไม้ล้มลุกนี่ความถี่ที่ยาวที่สุดประมาณ 15 วันต่อ 1 ครั้ง แต่ถ้าเกิดเป็นไม้ล้มลุกความถี่ที่ยาวที่สุดคือ 20-30 วันต่อ 1 ครั้ง มันก็แล้วแต่เป้าหมายของเพื่อนแล้วแต่งบในการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำของเพื่อน แล้วแต่ครับแล้วแต่ตัวเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆอยากได้ผลลัพธ์แบบไหน เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าฉีดพ่นบ่อยมันก็เปลืองสิ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพืชล้มลุกหรือไม้ยืนต้น สิ่งหนึ่งที่ควรจะฟิกครับนั่นคือแอคมี่ขอให้ฉีดพ่นเดือนละ 1 ครั้งผสมเข้าไปเลยครับ ปุ๋ยน้ำทุกตัวเนี่ยผสมรวมฉีดพ่นในคราวเดียวได้หมดเลยนะฮะแต่ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเอาสารเคมี ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้มาใส่เพราะถ้าเกิดใส่ปุ๊บมันจะกลายเป็นเมือกครับฮิวมันจะทำงานทันทีกลายเป็นเมือกอันนี้ผมเคยอัดเป็นคลิปวิดีโออีกคลิปนึงแล้วว่าครับว่าทำไมใช้ฮิวแล้วมันถึงเป็นเมือกลองย้อนกลับไปดูได้นะฮะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆนะครับถ้าเป็นไม้ล้มลุกความถี่ที่เหมาะสำหรับการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำนะครับนั่นคือไม่5วันก็7วันหรือ14วันต่อครั้งให้เลือก3ช้อยนะฮะและถ้าเกิดเป็นไม้ที่อายุสั้นผมแนะนำว่าฉีดพ่น5วันครั้งหรือ7วันครั้งเหมาะสมมากที่สุดด้วยความที่ต้นไม้มันกินปุ๋ยเก่งเพราะฉะนั้นเราต้องอัดปุ๋ยให้เต็มที่มันถึงจะได้เห็นผลดีอย่างที่เราได้คาดหวังเอาไว้แล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไม้ยืนต้นอันนี้ความถี่อาจจะ7วันครั้ง10วันครั้ง14วันครั้งหรือเดือนละครั้งแล้วแต่ครับและถ้าเกิดว่าเป็นไม้ยืนต้นหรือไม้อายุยืนที่มันจำเป็นต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอย่างเช่นพวกปาล์มอย่างเช่นพวกมะพร้าวหรืออย่างเช่นพวกยางพาราบางทีเราอาจจะต้องสัก7วันครั้งหรือ14วันครั้งเพื่อให้เขามีสารอาหารในการผลิตผลผลิตให้กับเราในทุกๆเดือนทุกๆเดือนแบบนี้ทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแหละครับว่าณตอนนั้นเพื่อนๆจะเน้นบำรุงต้นหรือเน้นบำรุงดอกผลก็เลือกให้ตรงตามสูตรแล้วกันแล้วก็เพิ่มตัวฮิ้วเพื่อให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นเพิ่มแอคมี่เดือนละ1ครั้งเท่านี้ก็ครบวงจรแล้วครับส่วนที่เหลือคือการหว่านปุ๋ยเม็ดซึ่งเดี๋ยวการหว่านปุ๋ยเม็ดเนี่ยเราจะมาคุยกันเป็นอีกคลิปวิดีโอหนึ่งแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ